สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้พามาซ่อมเต็นท์นะครับ เต็นท์ขายของครับผม กว้างยาวกว้าง2 เมตร ยาว3 เมตรนะครับ ปัญหาของมันก็คือว่าเหล็กตรงเนี่ยหักครับ ตรงที่มีน็อตยึดหัก ตอนนี้เราซ่อมแล้วนะครับ เราซ่อมโดยใช้ท่อ PVC นะครับ อันนี้จุดที่มันหักนะครับ เราท่อ PVC 6 หุ่นนะครับ แล้วก็ถอดออกก่อนนะครับ ถอดออกก่อน ตอนนี้มันหักแล้วก็เอาท่อ PVC 6 หุ่นประมาณ อันนี้ประมาณ 15 เซนนะครับ แล้วก็ลนไฟครับ เอาท่อลนไฟแล้วก็สวมเหล็กเข้าที่เราฝังนะครับเนี่ยครับซ่อมมาแล้วก็ได้อย่างนี้นะครับ กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมครับ ส่วนยึดน็อตยึดเราก็เดี๋ยวเราเจาะจากฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้มันมีรูอยู่แล้ว เดี๋ยวเราต้องเจาะใหม่ครับ โดยยึดรูเก่าเป็นหลักครับ นี่ครับ ถ้าใครมีเต็นท์อย่างนี้นะครับผมที่มันหักแล้วก็มาซ่อมใช้ได้ครับผมเจาะนำก่อนนะครับ ใช้สว่านเบอร์เล็กเจาะนำก่อนครับ เพราะนั้นมาโอเค
เสร็จแล้วนะ
แล้วก็หาน็อตแหวนมาล็อกฝั่งนี้